พี่อาจจะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะเป็นแบบเป็นแสนเป็นล้านที่จะแบบหูยซื้อหุ้นบริษัทนี้แล้วหวังว่าอีก 10 ปีจะโตขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะเรายังเป็น beginner ไง
วันนี้เราเริ่มต้นที่หลักพัน
เริ่มต้นก่อน
1,000 2,000 ฝ้ายชอบบริษัทนี้มีทั้งหมด4
อ๋อ
step
อืม
กว่าเราจะได้หุ้นตัวแรกที่ดีขึ้นมา
อ่ะในการเลือกใช่ไหมสี่
นะ
step ในการเลือกนะคะ
ถูกต้อง 4 step ถ้าวันนี้ฝ้ายมีโบรกเกอร์แล้ว
ค่ะ
มีแอปสตรีมมิ่งแล้วกำลังจะซื้อหุ้นแล้ว เอ๊หุ้นตัวแรกที่อยากซื้อคืออะไรดี
อืม
ถูกต้องไหม
อืม
อย่างที่ฝ้ายบอกคือฝ้ายชอบ เทรนด์ที่เป็นแฟชั่นอุตสาหกรรม ถูกต้องไหมพี่ก็บอกแบบนี้ว่าอันนี้เผื่อน้องๆด้วยเผื่อใครจะฟังนะครับมีทั้งหมด4
ใช่ ค่ะ
step
อืม
กว่าเราจะได้หุ้นตัวแรกที่ดีขึ้นมานะ
อ่ะในการเลือกใช่ไหมสี่ step ในการเลือกนะคะ
ถูกต้อง 4 step step ที่ 1ดูก่อนว่า
อืม
หุ้นตัวนี้อยู่ใน megatrend ไหมเนี่ย
อืม
megatrend คือเขาบอกว่านิยามของมันคือเป็นเทรนด์ที่ถ้ามาแล้วเนี่ย จะส่งผลระยะยาว แล้วก็อยู่ในระยะยาวนั่นหมายความว่าสมมติถ้าเกิดเราเลือกหุ้นตัวใดตัวหนึ่งที่อยู่ใน
อืม
megatrend น่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยคือเราพอจะสบายใจว่าเอ้ยเทรนด์เนี้ยมันจะเติบโตไปพร้อมกับโลกใบนี้
อ๋อ มันจะยังยาวอยู่อ่าอ่าอ่า
นึกออกไหมอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี้ยมันมี megatrend คือ AI
ค่ะ
ถ้าเกิดใครซื้อหุ้น Apple หุ้น Amazon ไปเมื่อ10ปีที่แล้ว
อ่าอ่าอ่าตอนนี้ก็
ปัจจุบันเนี้ยมันก็ขึ้นมาประมาณ10เท่า20เท่า จาก1บาทวันนั้นกลายเป็น100บาทวันเนี้ย
อืม
อันนี้คือ megatrend นึกออกไหม
อืมอืม อืมอืมอืม
หรืออย่างปัจจุบันเนี้ยมันก็มี megatrend เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็ยังรู้สึกว่าจริงๆก็ยังดูไกลตัวยังไม่ค่อยเท่าไหร่ถูกต้องไหมแต่มันเป็น megatrend ที่
อ่าอ่า เออเออ
เดี๋ยวทุกๆบริษัททั่วโลกจะต้องใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
อ่า
เข้าใจไหมถ้าเกิดเราถือหุ้นในวันนี้ไว้ในอนาคตหุ้นตัวนี้อาจจะโตขึ้นก็ได้
อืม
get ป่ะเนอะทีนี้ megatrend ตอนนี้ของปี 2024เนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งหมด5
ค่ะ
megatrend
อืม
นะฮะไปไวๆเทรนด์ที่1คือเขาบอกว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากร
อืม
ประชากรจะมีผู้สูงอายุมากขึ้น
อ่าสังคมผู้สูงอายุ
นะ อันที่2คือเขาบอกว่ามันจะมี อำนาจของโลกที่ปรับเปลี่ยนแปลงไปอย่างเมื่อก่อนเนี่ยก็คืออเมริกาจะเป็นขั้วอำนาจที่ใหญ่ที่สุด
อ่า
แต่ปัจจุบันมีจีนเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ จีนอ่าอืมอืม
แวบๆมีญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยคือขั้วอำนาจจะเริ่มเปลี่ยน
ค่ะ อ่า
แปลว่าอะไรธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับจีนเกี่ยวข้องกับฝั่งตะวันตกตะวันออกก็เริ่มจะมีผลแล้ว
อ่า ค่ะอืมอืม
อันนี้คือ megatrend เห็นไหม มันคือเทรนด์ใหญ่ๆที่มันเกิดขึ้น
นี่ก็เทรน อ่าอ่าเข้าใจอืม
เนาะ อันที่3คือการกระจายตัวของสังคมเมือง มันจะไม่กระจุกตัวอยู่แค่กรุงเทพแล้วมันจะกระจายตัวไปอยู่ที่ตามภูมิภาคต่างๆมากขึ้น
อืม
เทรนด์ที่4คือเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ค่ะ
แปลว่าธุรกิจไหนที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ต้องระวังมากขึ้น
อ่าก็ อ่า
อย่างเช่นที่พี่พูดถึงบริษัทต่างๆก็เริ่มต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
อืมอืมอืมใช่
ถ้าเกิดฟังปีนี้เริ่มมีคำว่าคาร์บอนเครดิต
อ่าอ่า
ซื้อหุ้นกองทุนที่เป็นกลุ่มของ ESG
อืม
แบบนี้
ESG คืออะไรคะพี่แก๊ป
ESG ก็คือ environment ตัว E เนอะ S คือ
อ๋อ
social เนอะ G คือ governance ก็คือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการใส่ใจสิ่งแวดล้อม
อ่า ก็คือจะหันมาแบบเอาอย่างแบบเครื่องสำอางก็มีเหมือนกันที่แบบเขาจะบางคนมันมีแบบ anti แบบบางแบรนด์อะไรเงี้ยที่มันแบบทำไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยอ่ะ
ก็แปลว่าเครื่องสำอางบริษัทนี้ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เครื่องสำอางบริษัทนี้ไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ใช่ก็ มีโอกาสทำกำไรได้มากกว่า
เข้าใจไหม
อืมโอเคเข้าใจเข้าใจ
โอเค เริ่มมีความหวังกับหุ้นตัวเองมากขึ้น นะสุดท้ายเขาบอกว่าเทรนด์ก็คือที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทั้งหมด AI อ่ะเมื่อก่อนเราอาจจะยังไม่คุ้นชินกับมัน
ค่ะ
แต่พอมันมีวันที่แบบ AI ถูกพัฒนาให้กลายเป็นแชทแล้วเราสามารถพูดคุยกับแชทที่ฉลาดเหมือนคุยกับคนได้
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็น Chat GPT ที่มันจับต้องได้ปุ๊บราคาหุ้นก็เลยสูงขึ้น
อืมอืมอืม
แต่พี่อยากจะบอกว่าอันนี้ยังอยู่ใน Mega 10 ปีนี้เลยนะ
อืมอืม
แปลว่าอะไรแปลว่าในอนาคตมันอาจจะมีไอ้เจ้าตัว AI เนี่ยอาจจะทำอะไรได้มากขึ้น
อ่า
เราเริ่มเห็นอย่างเช่นเทรนด์ของรถยนต์ขับรถเองได้โดยไม่ต้องมีคนขับ ถูกต้องไหม
อ่าอ่าจริงจริง
ซึ่งวันนี้มันยังไม่ได้บูมมาก
ค่ะ
เราเริ่มเห็นเทรนด์ของ การผ่าตัดในกลุ่มของ Health ที่ใช้ AI เข้ามาช่วยมากขึ้น เห็นปะ
อืม
แปลว่าหุ้นที่อยู่ในธุรกิจนี้บริษัทประมาณนี้
อืม
ยังคงอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Mega 10 เนอะแปลว่าอันที่หนึ่งคือถ้าเกิดฝ้ายจะซื้อหุ้นฝ้ายลองถามตัวเองก่อนว่าเอ้ยบริษัทที่เราสนใจเนี้ย
อืม อยู่ใน
อยู่ใน Mega 10 ไหมข้อที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองครับอันที่สองแล้วนะ
ค่ะ
อันที่สองคือ ดูว่าใครคือผู้นำตลาดนั้นๆแปลว่าเราก็ไปส่องว่าเฮ้ยใครคือผู้นำตลาดนั้น
อ่า ดูความน่าเชื่อถืออย่างนี้เนาะ
ใช่ดูความน่าเชื่อถือเนาะดูว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ในการที่จะนำพาบริษัทตัวเองให้เติบโตขึ้นไป ในแนวทางไหน เนาะอย่างวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยก็คือเป็นสาย VI สาย VI คือสายซื้อหุ้นแบบ value investment ก็คือดูว่าบริษัทนี้มีโครงสร้างพื้นฐานดีไหมผู้นำเก่งไหมทิศทางตลาดจะไปแบบไหน
ค่ะ
คนละสายกับสาย trader
โอเค
ที่ดูแท่งกราฟเนี่ยหรอปะ
โอเคเดี๋ยวคือแบบประเภทของการลงทุนให้พี่แกแบบอ่ะมีกี่แบบเมื่อกี้พี่แกพูด trader มาแล้วเนาะก็คือจะเป็นแบบเน้นดูหน้าจอซื้อมาขายไปเก็งกำไรโอเค
ซื้อมาขายไป ในกำไร
แล้วก็เมื่อกี้คือแบบอะไรนะคะ
แบบคุณปู่วอร์เรนเนี่ยเขาเรียกว่าสาย VI
อ่าวาเลน VI
value investment ก็คือดูว่าบริษัทนี้มีคุณค่าไหม
อ่า
จะเติบโตได้ไหมธุรกิจนี้ยั่งยืนไหม แข็งแกร่งไหม จะเป็นเสือในตลาดหรือเปล่าเนี่ยคุณปู่วอร์เรนจะเลือกหุ้นแบบเนี้ยเลือกซื้อบริษัทนี้เลือกซื้อบริษัทนี้
ซึ่งแบบนี้คือมันจะเป็นการแบบ ใช้ซื้อในระยะยาวใช่ไหมพี่แก
ถูกต้องเก่งมากคือเน้นซื้อแล้วลงทุนปุ๊บในระยะยาว
อ่าอ่า
เราจะไม่ซื้อวันนี้แล้วขายพรุ่งนี้
แล้วแบบมันจะได้เงินในก้อนที่แบบใหญ่ทีเดียวอะไรอย่างนี้โอเค
ถูกต้องเราจะเติบโตไปพร้อมกับบริษัทนั้นอันนี้คือสายที่2ทีนี้อีกสายหนึ่งอันนี้พี่นิยามขึ้นมาเองพี่เรียกว่าสาย
อ่า อืมอืม
passive
ค่ะ
สายแบบออมหุ้นน่ะ
ค่ะ
คือเราอาจคือสายนี้จะเหมาะกับน้องฝ้ายพี่ตั้งขึ้นมาเพื่อน้องฝ้ายเลยก็คือว่า
อ่าโอเค
พี่อาจจะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะเป็นแบบเป็นแสนเป็นล้านที่จะแบบหูยซื้อหุ้นบริษัทนี้แล้วหวังว่าอีก 10 ปีจะโตขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะเรายังเป็น beginner ไง
วันนี้เราเริ่มต้นที่หลักพัน
เริ่มต้นก่อน
1,000 2,000 คือแบบฝ้ายชอบบริษัทนี้
อ๋ออืม ค่ะ
ฝ้ายเดือนอาจจะมาซื้อเดือนละครั้งเก็บเงินอะ
อ่าอ่าอ่า
เปลี่ยนจากเงิน 1,000 ไปฝากธนาคารอะมาซื้อมาออมหุ้นตัวนี้
อ๋อ
โดยที่ไม่สนหรอกว่าราคามันจะขึ้นจะลงแต่เรามั่นใจว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นพื้นฐานดี
ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยทยอยสะสมทยอยสะสมทยอยสะสม
อ่าอ่า อ๋อ
มองซะว่า1ปีผ่านไปได้เงินปันผลเป็นโบนัสกลับมา
อืมอืมแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ดีใจไหมอันนี้คือแบบเป็นสายนี้ปัจจัยของคุณปู่วอร์เรนน่ะ
ดีใจแล้ว ค่ะ
ก็คือเขาอดทนรอ
อืมอืมอืม
ให้บริษัทนั้นมันโตเนอะปะ
อืมอืม
คือพอเราเลือกมาแล้วอะวันนี้บริษัทอาจจะยังไม่โต
อืม
แต่เราเชื่อว่าวิสัยทัศน์ประมาณเนี้ยธุรกิจดำเนินประมาณเนี้ยอนาคตมันโตแน่ๆ
อืม
เราก็ต้องอดทนรอ
อืม
เราก็ต้องรู้จังหวะว่าจะขายเมื่อไหร่
อืม
นะอ่ะกลับมาที่เรื่องเดิมคือวันนี้เราจะเลือกหุ้น1ตัวถูกต้องไหม
ใช่
พาไปดูแล้วว่า2 Mega 10เป็นยังไง
อ่ามิกาเทรด
อันที่ 2เลือกผู้นำของบริษัทนั้นๆ
อืมค่ะ
อ่ะอันที่3คือเราก็ต้องไปดูหน่อยว่า บริษัทเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย ทำกำไรไหม1ปีผ่านไปกำไรไหม5ปีผ่านไปที่ผ่านมา5ปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรไหมเนอะเวลาหาข้อมูลพวกนี้ให้เข้าไปหาใน
อ่า
เว็บที่เรียกว่า settrade.com
settrade.com
เราจะเห็นเลยว่าผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นยังไง
อืม
รวมไปถึงปันผลน่ะ ปันผลแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทเนี้ยปันผล
อ๋อได้จริงไหม
เขาได้จริงไหมได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ว่าในอนาคตอาจจะปันผลเท่าไหร่
อ่า ได้เท่าไหร่อ่าอ่าอ่าโอเค อืมคือเขาไม่ได้แจ้งเราก่อนใช่ไหมคะ
แต่เรารู้ ถูกต้อง
อ๋อดูได้แค่สถิติย้อนหลัง
แต่เราดูได้จากในอดีตที่ผ่านมาว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ยปันผลปีละ
อ่าอ่าอ่า
3% 4% ถ้าเราโอเคเราก็ซื้อ
ค่ะ อืม
แล้วก็รอปันผล
อืม
เก็ตไหมเนอะสุดท้ายอย่างที่4แล้วพอกำลังจะซื้อได้หุ้นตัวโปรดมาแล้วชอบตัวนี้แล้วกำลังจะซื้อปุ๊บ
อืม
เราต้องดูหน่อยว่าเราอะซื้อแพงไปหรือเปล่า
อ่า
เขาเรียกว่าให้ไปดูราคาเป้าหมาย
ราคาเป้าหมายอ่ะฮะ
ฝ้ายจำคำว่าโบรกเกอร์ได้ไหม
โบรกเกอร์จำได้ค่ะ
โบรกเกอร์คือบริษัทที่เขาเปิดมาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนในการที่จะให้เราไปเปิดบัญชีกับเขา
บัญชี อ๋อ ซื้อหุ้นอืม
ซึ่งทุกโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่านักวิเคราะห์
ค่ะ
นักวิเคราะห์หุ้นในแต่ละตัว
อ่าอ่า
นักวิเคราะห์ในแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์หุ้นว่าหุ้นตัวนี้เป็นยังไงประเมินจากราคาที่ผ่านมาประเมินจาก แนวทางของการดำเนินธุรกิจจะเป็นยังไง
ค่ะ
เขาก็จะวิเคราะห์มาว่าบริษัทเนี้ย ราคาในอนาคตจะประมาณไหน
จะเท่าไหร่อ่า
เช่น วันนี้ราคา10บาทนักวิเคราะห์บริษัท A บอกว่าน่าจะขึ้นเป็น12นักวิเคราะห์บริษัท B บอกว่าเหมือนกันเลยน่าจะขึ้นเป็น13ถ้าเกิดนักวิเคราะห์ทั้ง36บริษัท เห็นตรงกันว่าราคามันจะขึ้นอ่ะ
อ่าอ่า อ่าแล้วก็ชัวร์ได้แล้วแหละในระดับหนึ่ง
ถูกต้องไหมง่ายๆแค่นี้เลยคือ
อ่า
เวลาจะซื้อตัดสินใจซื้อปุ๊บเราชอบหุ้นตัวนี้แล้วอยู่ในเมกะเทรนแล้วผู้นำโอเคแล้วกลับไปดูราคาหน่อยจะได้ไม่ซื้อแพงไป
ค่ะ
ไปดูว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาประเมินราคาตัวนี้ว่ามันจะแพงขึ้นหรือมันจะถูกลง
อืม
แล้วค่อยตัดสินใจซื้อ
โอเค